ครบ หนึ่ง ปีกับการทำ picolaser ฝ้าหายไหมรูขุมขนกระชับหน้าใสขึ้นตอนนี้สภาพผิวเป็นยังไง ยังน่าลงทุนอยู่ไหมคุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่าคะกูรูยาหม่องวันนี้รวมมาให้ตอบครบในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้หม่องอยากมาแชร์ประสบการณ์การทำ picolaser ของหม่อง ซึ่งหม่องทำมาได้ครบปีแล้วค่ะ ทำไปประมาณ สองสาม ครั้งได้ มีคุณคุณถามมาหลังไมค์เยอะว่ายังน่าลงทุนอยู่ไหม มันคุ้มไหมหลังจากผ่านไปหนึ่งปีแล้วผลเป็นยังไง ราคาหลักหมื่นเจ็บจี๊ดเลยนะ
เธอเจ็บจี๊ด
แล้วไม่ได้เจ็บแค่ราคาตอนที่ทำก็เจ็บด้วย ก่อนที่หม่องจะมาบอกว่าดีหรือไม่ดี เดี๋ยวมารู้จักการทำ picolaser นิดนึงนะ เผื่อบางคนยังไม่ได้รู้เนอะเขามาลดกระฝ้าได้ไง Pico เนี่ยเป็นชื่อเครื่องมือนะ picolaser เป็นชื่อของเครื่องเลเซอร์เนี่ยนะคะ เขาจะมีหัวเฉพาะของเขา คุณสามารถรักษากระฝ้าได้รักษาหลุมสิวได้ ลดริ้วรอยก็ได้ เอาง่ายๆว่ามีปัญหาผิวเรื่องอะไร เขาก็จะใช้หัวที่แตกต่างกัน ข้อสอง แพทย์ที่ทำต้องมีความเชี่ยวชาญ หม่องเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เขามีแพทย์ที่จบเฉพาะทางทางด้านเลเซอร์โดยเฉพาะเลยนะ มารู้เอาตอนที่เพื่อนเราเนี่ยเรียนจบทางด้านนั้นมา คือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่แพทย์ผิวหนังทั่วไป ต้องจบเฉพาะทางเลเซอร์มาด้วย ถึงจะทำได้ดี แต่เชื่อไหมว่าบ้านเราคลินิกที่ทำแล้วหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆก็คือ เอาง่ายๆว่าจะให้ดีต้องจบเฉพาะทาง หรือไม่งั้นคุณหมอก็ต้องเก่ง เพราะปัญหาของการทำ picolaser เลยก็คือเกิดด่างขาว หลังๆเห็นเยอะเลยนะคะเคสแบบนี้ ถ้าเจอคลินิกไหนไม่ใช่หมอทำคืนเงินแล้วออกจากร้านเลย ต่อไปข้อสามหม่องว่าอย่าเชื่อเซลล์เสมอไป ไม่ได้เหมารวมเซลล์ทุกคน แต่ก็มีเจอแบบนี้อยู่บ้างแม้กระทั่งหม่องเอง คือการจะทำ picolaser ค่ะ ต้องมีคุณหมอประเมินแล้วดูให้เหมาะสมแบบเราจริงๆ อย่างฝ้ากระเนี่ยอาจจะเป็นหัวที่ความยาวคลื่นห้าร้อยถึงพันกว่าเงี้ยค่ะ คลื่นนี้มีงานวิจัยยืนยันว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าแบบนี้ค่ะ แต่ว่าคุณหมอก็จะเลือกให้เหมาะกับเรานั่นแหละ ต้องยอมรับว่าหลังจากเลเซอร์หน้า ผิวหน้าดีขึ้นจริงๆ ผิวเงาผิวกระจกขึ้นมาเลยอะคุณยิ่งใช้คู่กับสกินแคร์ลดฝ้าคือผิวสวยเลยเหมือนชอบผิวตัวเองช่วงนั้นเลยอะแต่ทั้งนี้มันจะไม่อยู่ยงคงกระพันมันต้องกลับไปทำซ้ำซึ่งมันเจ็บตัวไม่พอนะมันเจ็บเงินในกระเป๋าด้วยนะคืออาจจะไม่ต้องทำเลเซอร์ตลอดนะคะพักมาใช้สกินแคร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยตัวที่หม่องใช้คู่กับการทำเลเซอร์มาตลอดเป็นการประหยัดงบเพราะงั้นเราต้องมีวิธีในการเลือกใช้ Basic Daily Skin Care ก่อนนะไปรีวิวไปร้อยรอบแล้วมั้งก็คือ Melami Anti Melasma Perfect White Serum and Spot Corrector เนี่ยนะพูดถึงแบรนด์รักษาฝ้าและรักษาฝ้าแบบถูกและดีก็ต้องยกให้เมลามี่อ่ะถูกไหมคะเพราะว่าเขาคลุกคลีอยู่กับปัญหาฝ้าปัญหากระมายาวนานคือหม่องเห็นรูปแบบการทำงานเขาแล้วหม่องชอบนะศึกษาการตลาดวิเคราะห์การตลาดรู้ว่าคนไทยมีปัญหาฝ้าซ้ำซากเขาก็เน้นมาแก้เรื่องนี้สรรหาสารสกัดล้ำๆมาไว้ในสูตรเพื่อมาจัดการกับฝ้าได้ทุกกลไกคือถ้าใครถามเรื่องฝ้าผมบอกเลยว่าก็ต้องเมลามี่เป็นหนึ่งใน choice อะทำงานแบบสี่ step แบบ โฟร์ in วัน ยับยั้งลดเลือนบำรุงป้องกันอันนี้พูดไปแล้ว step หนึ่งกับ step สองเขามัดรวมไว้ด้วยกันก็คือยับยั้งแล้วก็ลดเลือนฝ้าสารออกฤทธิ์ตัวดังที่เขาใช้เนี่ยก็คือเขาใช้เมลาทิน X เป็นสารวิตามินนวัตกรรมเอกสิทธิ์เมลาสมิน X อันนี้วิจัยจากเกาหลี คือนอกจากที่จะช่วยลดการผลิตเม็ดสียังยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีได้ด้วย ออกฤทธิ์ได้ดีกว่าอาบูตินถึง แปดสิบ เท่าคุณคุณโดยที่ไม่ได้ไปทำลายเม็ดสีผิวเพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องการเกิดจุดด่างขาวแน่นอน นอกจากมีเมลาทิน X แล้วยังใส่ Botanical Extract Complex B มาด้วย คือเขาเป็นการรวมเอาสารสกัดทรงพลังจากธรรมชาติเนี่ยห้าตัวมาไว้ด้วยกัน ก็มาเสริมฤทธิ์เมลาทิน X นะคะในแง่ของการที่ทำให้ผิวกระจ่างใสช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ step ที่สามจะเป็นเรื่องของการช่วยให้ผิวใสดูเนียนนุ่มชุ่มชื้น ก็จะมี niacinamide นะคะอันนี้ก็มาเสริมฤทธิ์เมลาทิน X อีกแรงมีโซเดียม hyaluronic acid นะคะที่ใส่เข้ามาเพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว step ที่สี่จะเป็นเรื่องของการป้องกันละเขาช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดโดยที่มี ยู วี filter นะใส่มาสองตัวนะคะซึ่งให้ เอส พี เอฟ ทั้งหมด ยี่สิบ มองว่าในวันสบายๆที่เราไม่ได้ออกไปไหนอะอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสาร์อาทิตย์เราก็ใช้เมลามี่ตัวเดียวจบเนอะแต่ว่าถ้าต้องออกไปข้างนอกออกไปโดนแดดยังไงซะหมองก็แนะนำว่าต้องทาครีมกันแดดทับอีกรอบก่อนออกแดดทุกครั้งหมองพูดเสมอว่าที่พูดมาทั้งหมดจะเป็นมิติเดียวในการดูแลผิวจริงๆเขายังสามารถทำได้อีกถึงสี่มิติก็คือไม่ทำให้เกิดสิวนะทำให้ฝ้าที่สะสมใต้ผิวจางลงนะคะลด ยู วี spot เวลาที่ผิวไปเจอแสงแดดนะมันจะกระตุ้น ยู วี spot อ่อนโยนต่อผิวบอบบางแพ้ง่ายมองว่าเป็นห้ามิติที่ครอบคลุมที่คนเป็นฝ้าต้องการเลยให้ดูเนื้อครีมสำหรับคุณคุณที่ยังไม่เคยใช้ครีมก็จะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้นะคะเกลี่ยง่ายนะหมองว่าถึงจะเป็นครีมก็จริงแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะผิวเห็นไหมมองเกลี่ยสักพักก็ซึมผิวละหลังจากที่เขาซึมผิวก็ให้ความชุ่มชื้นผิวดีนะคะคือหมองว่าสกินแคร์เขาก็ไม่ได้ไปแทน picolaser นะคุณแต่สามารถที่จะใช้ควบคู่กันได้ปกติเวลาต้องทำ pico ใช่ไหมแต่ต้องทำแบบปีละ สามถึงห้า ครั้งแต่สำหรับหมองหมองมี plan ว่าหมองจะลดจำนวนครั้งลงนะคะโดยที่เอาสกินแคร์เนี่ยมาใช้คู่กันหมองอาจจะทำแค่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วก็ใช้เมลามี่อ่ะเพื่อช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำลดผิวหมองคล้ำไปด้วยนะคะคือคนเป็นฝ้ากระคุณยังไงซะสกินแคร์ลดฝ้ารวมถึงครีมกันแดดก็จำเป็นคุณคุณที่มีปัญหาฝ้าหรือฝ้าซ้ำซากอย่าลืมมาคอมเมนต์มาม่อยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECKวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้ว